เราฟอร์มเป็นคนเร่ร่อนดีกว่าทุกคน9 9 9 9 9โอเคเปล่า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  เด้อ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 
พี่เบิร์ดทำอะไร
เด้อเด้อเด้อวันนี้ก่อน
อะไร
เปล่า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 ไม่มีอะไร
พี่เบิร์ดแปลกทุกคนโหวตพี่เบิร์ดออก
เอ้ยอะไรแปลกอะไร ผมแปลกอะไรพวกคุณจะแพ้นะถ้าเกิดคุณโหวตผมนี่พวกคุณแพ้เลยนะโหวตผมไม่ได้นะ จริง และในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน 1 เรื่องการเติมเกม เติมเกม iDentity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น Copycat วันนี้ขอนำเสนอโมบี้คนโง่กับเหล่าสตรีมเมอร์ เอาไว้ ทำงานทำการเลยไว้ทำงานทำการเลยไว้พวกเรา1 บวก 1ได้3 5 บวก 5ได้6มันต้องทำอะไรให้มันสมกับการที่เป็นโรนี้หน่อยนะทุกคนนะมันต้องทำอะไรที่มันสมกับการที่เป็นโรนี้หน่อยนะครับผม1 บวก 1ได้8 7 บวก 6ได้10เรียนจากโรงเรียนไหนวะเนี่ย เรียนมาจากโรงเรียนไหนเนาะ อันแน่ จะมากินเขาหรือเปล่า เฮ้ยผมได้ยินเสียงคุณอยู่นะคุณบอย
อ๋อโอเค
ไม่เอานะ ไปแอบคุย
อันนี้ตั้งใจทำ quest
ไปแอบ กำลังจะปั้นเลย อะไร
test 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 test
อะไร test อะไร
ในฐานะที่เรามากัน9คนนะ แล้วก็รวมตัวกันห้องอาหารเยอะก็เลยกันคนเล่ร่อนนะฮะพี่เบิร์ดไม่สบายอยู่พี่เบิร์ดแพร่เชื้อนะคะบทพี่เบิร์ด
โอ้โห อะไร อะไร ไม่ทำอะไรเลย เอาแจงจุ๊บแจงจุ๊บยังไงแจงจุ๊บเอาไม่คุยด้วย
ผมว่าคนที่เหมือนคนเล่ร่อนที่สุดก็คือไอ้เบอร์ 4กับไอ้เบอร์ 2ครับตามผมทำไมครับเนี่ยผมอยากอยู่คนเดียวผมไม่โชว์
คุยเลย
ผมว่า2 4 2 4แน่นอน ผมอยู่กับ1
เขาแบบว่าเอ้ยเรายัง safe อยู่เลย
ใครได้ยินผมไหม
ได้ยิน <laughs> เดี๋ยว
น่าจะได้ยินแหละผมว่า2 4
โอเค ได้ยินได้ยินได้ยิน
จริงงับพี่ๆว่าไงผมก็ว่างั้นงับ
ให้งับผมจะมางับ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 
พี่น้องแค่จะวิ่งไปแปะสี่เฉยๆ
เฮ้ย
ไม่ทำอะไรเลยพี่
ไปแตะสี่แล้ว
แล้วมันโหสี่
ตัวสี่ไอ้ลายคนแรกเหรอ
จริงเราต้องโหวตสี่กันนะครับทุกคน
ใช่
ถ้าเราไม่โหวตสี่เราจะโหวตเบอร์อะไรเบอร์สองดีกว่าอะไรอย่างนี้เหรอ เราต้องโหวตเบอร์สี่ครับ
อย่าครับพวกคุณอย่า
ไปพี่เบิร์ด
การที่พวกคุณมา
บ่นผม
พี่คนเดียวกับ
ประกบ เนี่ย
ว่า
เฮ้ย
มันคือ
ดีนะ
มันมีพิรุธนะ
ยังไง
ผมเป็นคนดี
เออมันมาประกบคู่ผมพี่
ผมชื่อเจนโน
คือมันแบบ
พี่ชอบแซนด์วิชไม่ใช่เหรอ
ผมอะไอ้สองคนเนี้ย
จบแล้วจบแล้ว
น่ากลัวมาก
เป็นโจรคู่หรือเปล่า
จบแล้ว น้องไม่ได้เป็นโจร
พี่จุ๊บแจงลืมเปิดไมค์เปล่าพี่จุ๊บแจง
ไม่ใช่หนึ่งอ่ะไม่ใช่หนึ่ง
ใช่ผม safe ผมอยู่กับบอยผม safe
เดี๋ยว
พี่
จริงเห
โอ้
จุ๊บแจง
รอครับ
เจ็บหนึ่ง
ลืมเปิดไมค์
หรือว่าสองคนนี้เขา
ไปด้วยกัน
เปล่า
เป็นเหมือนกันครับเนี่ยอย่าให้รู้
ชัวร์
ได้ยินเสียงใครอีก
นะครับ
เจ็บกับหนึ่งไปด้วยกันชัวร์
แล้วอ่ะ
ลันโดนเกือบออกเกือบออกเกือบออก
ถึงเฮ้ย
งำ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  เฮ้ยอยู่ไหนกันหมด เฮ้ย เราฟอร์มเป็นคนเร่ร่อนดีกว่าทุกคน9 9 9 9 9โอเคเปล่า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 
อะ อะว่าไงพี่ อ้าว
โอเคไหมพี่เป็น พี่เบิร์ดใจกินใจดูเหรอพี่เบิร์ด
อะไร ไม่ดูเฉย คนลงคนแล้วมีคนลง
ว่าพี่เบิร์ด
เด้อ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 
พี่เบิร์ดทำอะไร
เด้อเด้อเด้อวันนี้ก่อน เด้อเด้อ
อะไรพี่อะไร
เปล่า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 ไม่มีอะไร
อะไร
ไม่มีอะไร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 คนมันเยอะไม่อยากอยู่กับคนเยอะ อุ้ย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 ไฟดับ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 ไอ้ผมอยู่กับสามผม
อุ้ย เบิร์ด
ดูครับ
อยู่กับสอง
มีคน
เฮ้ยโอ้โหเขาปิดประตูด้วย เฮ้ยมีคนแปลงร่างได้ยินเสียงคนแปลงร่างเฮ้ยได้ยินเสียงคนแปลงร่าง เด้อ เด้อทุกคนผมได้ยินเสียงคนแปลงร่าง นั่นไง
มีเบอร์5เบอร์2อยู่โรงอาหารนะแล้วก็ มีคนตายคนเดียวฮะคือเบอร์6ไม่มีคนตายฮะมีแค่คนเดียว
ใช่ อ้าวแล้วอิงอะ คุณแปะมือวิญญาณของผมไง คุณเลยโดนเชือดกันไงผมว่านะ2 4 5 7
พี่แจงคะเสียงไม่ได้ยินเลยค่ะในเกม
อ่ะคือเสียงไม่ได้ยินอีกแล้วเหรอผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตรงเมื่อกี้แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนโวยวายกันเป็นระหว่างพี่บอยกับเซโนที่แบบว่าโวยวายกันอยู่สองคนนะผมไม่มีข้อมูลอะไรเลยฮะ
เอาแล้ว ต้องดู
อืม
คำพูดของเบอร์7
สี่ก็เห็นคนตายมาสองเกมแล้วส่วนเซนโอก็วิ่งอยู่
ในที่โล่งๆก็อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ ยังไม่มีคอมเมนต์ครับ
อืม
อ๋อผมไปเปิดไฟแค่นั้นแหละ แล้วก็ได้ยินเสียงเบอร์สี่โวยวาย
ผมเป็นคนโวยวายนะ ผมได้ยินเสียงปาด แล้วก็เห็นเด๋อเนี่ย เดินมาทางห้องอาหาร เด๋อน่าจะไม่รู้ว่าประตูถูกปิดไว้อยู่ ซึ่งในห้องอาหารเนี่ยมีเบอร์2มีเบอร์4แล้วก็มีเบอร์7แต่เบอร์5ผมไม่เห็นนะ แล้วก็ตอนที่ผมจะวิ่งไปซ่อมไฟผมได้ยินเสียงแปลงร่างแล้วผมก็ตะโกนว่ามีคนแปลงร่างมีคนแปลงร่างมีคนแปลงร่าง แล้วก็เดินเข้าไปก็ดังชึกเรียบร้อยผมก็ไม่กล้ากลับไปเพราะผมกลัวตายเหมือนกัน
พี่เบิร์ดแปลงร่างเองหรือเปล่าพี่ แต่ว่าน้องจะบอกว่า อาจจะเป็นพี่ลูกแจงหรือเปล่าพี่เพราะว่าน้อง สแกนพี่รันแหละพี่รันปลอดภัย
พี่เบิร์ดแปลกเขาทุกคนโหวตพี่เบิร์ดออก
เอ้ย อะไรแปลกอะไร
พี่เบิร์ดออกพี่
ผมแปลกอะไร
พี่ใส่ชุดสีแดง
เลยพี่
เอ้ย
เออใช่พี่เนี่ย1 กับ 5
เดี๋ยว
โหวตออกฮะโหวตออกไปอยู่กับพี่คิวฮะ
ไม่ พวกคุณจะแพ้นะถ้าเกิดคุณโหวตผมนี่พวกคุณแพ้เลยนะ
อ๋อโอเค
ชนะหรือเปล่าพี่อยากพูดผิด
เออ คุณโหวตผมไม่ได้นะ จริง
จริงนะ สูงสูงเลยนะ
ผมว่านะ ไม่2ก็4อ่ะ ดูมันพูกันแปลกๆสองคนเนี้ย
ไม่ได้เป็น
ไม่2ก็4อ่ะจริงผมโหวตเบอร์4
พี่หนูโหวต
ผมโหวตเบอร์หนึ่ง
เฮ้ย ได้ไง
เฮ้ยอยู่ดีโหวตหนึ่งเฉยเลย
เฮ้ย
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
คุณไม่ได้นะ
หนูก็ไม่รู้อ่ะ
ไป
เฮ้ยแล้วเขาโหวตกันหมดเลยเหรอ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันพี่แปลก
มีทุกคนโหวต
มาดู มาดู เรียบร้อยไปฝึกมาใหม่นะนนน
แล้วเราแพ้
พวกคุณจะแพ้นะถ้าเกิดคุณโหวตผมนี่พวกคุณแพ้เลยนะ